ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวไฟฉายสนามครับพกพาครับ G Coming TL-400 นะครับ มาดูกันครับว่าฟังก์ชันการทำงานเป็นไงบ้าง ครับสำหรับไฟฉายตัวนี้ครับ เป็นอุปกรณ์ใช้งานนอกสถานที่ทั่วไปนะครับ มีน้ำหนัก 10 กิโลกรัมครับ สามารถยืดเสาไฟได้สูงสุด 2.2 เมตรนะครับ แบตเตอรี่ให้มา 3 ก้อนครับ เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนทั้งหมด 3 ก้อน พลังงานแบตเตอรี่อยู่ที่ 98 วัตต์ต่อชั่วโมงครับ ไฟตัวนี้สามารถนำไปใช้โหมดทั่วไปได้ถึง 20 ชั่วโมง ระยะความไกลของแสงสว่างอยู่ที่ 40 เมตรครับ สามารถครอบคลุมการทำงานได้ถึง 1,100 ตารางเมตรครับ ตัวปรับระดับไฟได้ถึง 3 ระดับนะครับ สามารถปรับให้สว่างมากสว่างน้อยได้ถึง 3 ระดับ อีกอย่างสามารถชาร์จไฟบ้านได้ครับ ถ้าเราชาร์จไฟบ้าน สามารถเพิ่มความสว่างได้อีกนะครับ และยังสามารถชาร์จแบตมือถือได้ มี USB ชาร์จให้ 2 ช่องครับ มีช่องเก็บของครับ ช่องเก็บของนี่สามารถเก็บของได้ ของกระจุกกระจิกสามารถเก็บได้ในช่องนี้ครับ ทั้งยังมีขาตั้งทั้งหมด 3 ขาครับ เพื่อความมั่นคงครับ ไม่เอ็นเอียงไปไหน นอกจากนี้ชุดอุปกรณ์ไฟรุ่นนี้ยังได้รับมาตรฐาน IP65 ซึ่งสามารถกันน้ำกันฝุ่นได้ และยังสามารถใช้ได้ในอุณหภูมิสูงสุด 50 องศาครับ